สจมายุราเขียวหวานนะครับ
ช้างหมดเลย ช้างหมดเลย จ้ะ
ค่ะและต่อไปนะคะชุมชนตำบลเกาะแก้วค่ะโดยท่านสจฤทธิชัยสุรพงษ์พิวัฒนะค่ะ
ครับสจหนึ่งเดียวจากสำโรงทาบนะครับ
หกอ๋อนับอยู่นับอยู่
หลังจากชุมชนตำบลเกาะแก้วแล้วเป็นวัดอมรินทรารามครับโดยสจ
มีกี่ตัวลูกมีกี่ตัวนับสิคะ หนึ่ง
เรืองศักดิ์กมลเดช
สอง สาม
สจวีรวัฒน์ศรีสรยุทธ์ครับ
สี่ มีช้างกี่ตัว
สจพรณภาธีรวงศ์ไพศาล วัดอมรินทรารามนี่เป็นวัดที่ส่งเสริมทุกปีนะครับ อยู่ที่บ้านตะเตียว
ค่ะ
โดยหลวงพ่อท่านพระครูโสพลบุญยกิจ
สิบ อุ้ย
รองเจ้าหน้าอำเภอปราสาทครับ ท่านมีบทบาทในเรื่องนี้มากนะครับ เรื่องรักษาประเพณีวัฒนธรรมนะครับ นะครับ
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
ค่ะต่อไปนะคะโรงเรียนบ้านโชคเหนือร่วมกับองค์การบริ